มาถึงช่วงที่ 3 ของรายการครับ ทัวร์ลงพุงนะครับ กินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดย World Gas นะครับ วันนี้เรามีผู้โชคดีหนึ่งท่านมาร่วมรายการของเราคุณจูสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณจูทำอาชีพอะไรครับ
อ่า เป็นผู้ช่วยร้านมินิมาร์ทค่ะ
อ๋อที่บ้านเปิดมินิมาร์ท
ใช่ค่ะ
ก็เลยผู้ช่วยดูแลด้วย
ใช่ค่ะ
ดูรายการนี้มานานยัง
นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วสมัครตั้งแต่
เอ่อ สิงหาปี 2019 ค่ะ
ว้ายอายจังเลยนะฮะกว่าจะได้กินนี่หลายปีเลยคุณผู้ชมเบิร์นติดโควิดด้วย
ค่ะ
เราก็พยายามตามผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ที่ยังรอเราอยู่
ค่ะ
ก็กลับมากินฟรีกับเรานะฮะวันนี้เป็นโอกาสของคุณจูแล้ว เราจัดการตรวจ
ดีใจมาก
ATK เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคุณผู้ชมไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ผมพามาร้านนี้เลยคุณผู้ชมกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลมากนะฮะร้านนี้ก็บอกว่าเป็นซูชิข้าวน้อย ข้าวแค่สิบกรัมปลานี่คุมข้าว
อืม
ร้านนี้ชื่อว่านี่เลยไฮโซซูชิ Japanese Restaurant นะครับหรือ Japanese Restaurant เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเลยคุณผู้ชม จับเลยอยากกินอะไรสั่ง แต่ตอนเนี้ยไปฟังซาโจ้พูดก่อน ว่าที่เนี่ยมีดีอะไรบ้าง รับรองไม่ผิดหวังเชิญเลยครับมา
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว ที่นี่คือไฮโซซูชิ เป็นบุฟเฟ่ที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร มาดูกันเลยครับหนึ่งเป็นบุฟเฟ่ที่ข้าวน้อยมากๆนะครับ ทั่วไป 20 กรัม แต่ของเราแค่ 10 กรัม 2. เราสามารถสั่งอาหารเป็นชิ้น ๆ ได้ 3. ปลาหนาปลาบางบอกได้เลย และก็ 4 เป็นราคาที่สมเหตุสมผล มีปลาไหลใหญ่ ๆ แบบนี้พรีเมียมบุฟเฟ่ต์ราคาแค่ 1,200 กว่าบาทเท่านั้น คุณมีเวลาทานบุฟเฟ่ที่นี่ 2 ชั่วโมงนะครับ และสำคัญที่สุดคอนเซปต์ซาโจ้พันล้าน ไม่อิ่มห้ามกลับนะครับ ไม่อิ่มห้ามกลับ คุณจะไม่มาลองเชียวหรือ
ว้าวว้าวว้าวต้องบอกเลยคุณผู้ชมร้านนี้ว้าวไหม
ว้าวมากเลยค่ะ
ว้าวมากเลยคิดว่าจะเยอะอย่างนี้ไหม
โอ้ไม่คิดเลยค่ะ
ไม่คิดเลยที่นี่คือไฮโซซูชินะครับคุณผู้ชมอยู่พหลโยธินนะครับ ซอยราชครูพหลโยธินซอยห้าพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมค่ะ
อยากกินอะไรก่อนครับ
โอ้ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเลยค่ะ
งั้นผมเลือกให้ไหม
ได้ค่ะ
นี่หอยเชลล์โฮตาเตะเลย
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
นี่ครับ หอยเชลล์โฮตาเตะอร่อยหวาน
ดูสดมากเลยนะคะ
ลองชิมดูได้นะฮะ แล้วก็นี่แนะนำจานนี้ปลาไหลย่างนะฮะวางไว้เลยกินได้เลยครับ คุณผู้ชมกินมานี่ยังไม่ไปกันถึงไหนเลยนะสองคนนะโอ้โหเยอะมากแล้วเขาก็มาเติมเรื่อยๆนะ แวะมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ซาโจ้นะ บอกว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนคุณผู้ชมอยากกินฟรีเที่ยวฟรีในช่วงทัวร์ลงพุงกับ World Gas แล้วก็ไม่ยากครับถ่ายรูปกับถัง World Gas มาที่บ้าน สมัครเข้ามาเลยใน Facebook ของเราได้มาจริงไหมฮะ
จริงค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เสียเงินไหม
ไม่เสียสักบาทเลยค่ะ
ไม่เสียสักบาทเลยของจริงนะครับ กินฟรีกับพี่ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ สมัครได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับตี๋อ้วนชวนหิว แล้วมาอร่อยกันแบบนี้ World Gas กับตี๋อ้วนเป็นเจ้ามือให้เลยนะครับสำหรับคนทางบ้านนะครับ สมัครมาเลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋ วันนี้ต้องขอบคุณซาโจ้พันล้านนะฮะที่ให้ผู้โชคดีของเราเนี่ยมาอิ่มอร่อยนะครับ กับทัวร์ลงพุงของรายการตี๋อ้วนชวนหิว เราก็มีแก๊สขนาดบรรจุ 15 กิโลหนึ่งถังมอบให้ด้วยนะครับ มาแล้วนี่เลย
ขอบคุณมากครั
หนึ่งถังเลยนะครับ
บ นี่ครับ
มอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับ ถ้าเกิดแถวนี้นะครับพหลโยธินใครแก๊สหมด กดสั่ง World Gas ได้เลยที่ไทยแก๊สช็อปสาขา 7พหลโยธินนะครับหมายเลข 02 279 9193 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทานบุฟเฟ่ต์อร่อยๆ แล้วก็ให้มาที่ร้าน
ต้องมาที่ไฮโซซูชิเท่านั้นนะครับครับผม
ร้านตั้งอยู่ที่
พหลโยธินซอย 5 นะครับ เข้ามาซ้ายมือแค่ 20 เมตรแค่นั้นเองครับผม
เปิดตั้งแต่
11 โมงถึง 4 ทุ่มครับผม
พลาดไม่ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วอย่าลืมแวะมาทานนี่เลย
ไฮโซซูชิ.
ไฮโซซูชิ